สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปเลยไหมพี่เจี๊ยบ อ๋อพี่ชิดค่ะโหมากันหมดแบงค์เลยเหรอคะ สวัสดีค่ะท่านดีใจด้วยขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กตามมาเดี๋ยวพี่เล็กตามมาสวัสดีค่ะอุตสาหกรรมจังหวัดสวัสดีค่ะพี่เขียว สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีค่ะพี่กีต
ครับขณะนี้นะครับท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านวรวรรณชิตอรุณท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมท่านวาทีพีระวรานุพงศ์ท่านประธานกรรมการ เอส เอ็ม อี D Bank ท่านเดชาจาตุธนานันท์ท่านรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการ เอส เอ็ม อี D Bank ท่านประสิทธิ์วีรศิลป์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านธนนท์ ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท ดี เอ็น แซด Construction จำกัดครับทั้งท่านผู้บริหารจากนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมผู้บริหารส่วนราชการ ภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรครับได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ
เราไปนำเสนอเรื่องของการจัดตั้งกรมอุตสาหกรรมฮาลาลนะคะพอเราพูดถึงกรมอุตสาหกรรมฮาลาลเนี่ย เราได้ตั้งใจตัวดิฉันเองเนี่ยมีนโยบายนี้มาตั้งแต่ตอนเข้าไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมในวันแรกนะคะวันนั้นเข้าไปมอบนโยบายก็มีท่านวรวรรณชิตอรุณนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมท่านก็ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้แล้วเราเดินกันมาใช้เวลาตลอดระยะเวลาหกเดือนวันนี้เรื่องการตั้งกรมอุตสาหกรรมฮาลาลเริ่มเป็นเป็นรูปเป็นร่างวันนี้เรามีคณะกรรมการฮาลาลแห่งชาติเกิดขึ้นแล้วนะคะโดยท่านวรวรรณชิตอรุณปรบมือดังๆให้ท่านนะคะ ท่านเป็นคนเดินเรื่องจนวันนี้เข้าครม.ที่เราได้ลงครม.สัญจรในพื้นที่จังหวัดระนองตัวดิฉันเองก็ลงพื้นที่จังหวัดชุมพรนะคะท่านอธิบดีภาสกรท่านก็เลยมาที่นี่นะคะหลังจากมาเรารับทราบปัญหาวันรุ่งขึ้นก็เหมือนพระเจ้าประทานพรนะคะที่เรารับทราบปัญหาแล้วเราก็ไปหาทางแก้ไขเพราะว่าดิฉันหนุนนะคะทุกครั้งในการลงพื้นที่และท่านจะเป็นคนบอกกล่าวเล่าเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรโคเนื้อที่ขายเนื้อมาที่นี่แล้วเขาเจอปัญหาอะไรบ้างเราเลยได้รู้สะท้อนปัญหาในทั้งสองด้านนะคะดิฉันถึงบอกว่าโครงการนี้เป็นการต่อลมหายใจให้กับบริษัทและเกษตรกรจริงๆค่ะวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะดิฉันขอ เปิดพิธีการมอบสินเชื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี พื้นที่จังหวัดชุมพรณบัดนี้ค่ะและขอให้การจัดงานครั้งนี้ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอบคุณนะคะ
มอบสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี พื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับท่านธนนท์พรพิพาทครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการ เอส เอ็ม อี D Bank ครับคุณเดชาจาตุธนานันท์ครับ ขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับคุณภาสกรชัยรัตน์ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมครับท่านวรขึ้นมอบสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ สำหรับท่านผู้ประกอบการที่ขึ้นรับมอบสินเชื่อนะครับผู้ประกอบการท่านนี้ครับเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนนโยบายภาค ครับสำหรับบริษัท ดี แอนด์ แซด Consultant จำกัดนะครับเป็นธุรกิจโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์โคกระบือครับได้รับการสนับสนุนสินเชื่อ Factoring วงเงินรวม สิบ ล้านบาทครับ ครับนอกจากนี้ครับยังมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับที่ได้
ไหมถอยหลังไหมขอขยับซ้อนไหล่
ยัดเอียงตัวซ้อนไหล่นิดนึงนะครับ สำหรับผู้ประกอบการที่รับมอบ สวยงามนะครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหาร ต้องโค้งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
ต้องสแกนเป็นสมาชิกก่อน
จะเป็นในช่วงประมาณเที่ยงนะครับเดี๋ยวเราจะได้นะครับนำ
แล้วพี่ประกับของพี่เนี่ยพอสแกนปุ๊บเนี่ยเนื่องจากเขาจำชื่อพี่แก้วแล้วใช่ไหมเดี๋ยวของที่เราจะให้ผู้ประกอบการเอส
อาหารกลางวัน ขณะนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านจุลประภาวิชัยกุลนะครับก็อยู่ที่บริเวณบูธของ
เอ็ม อีลงมาแชร์เราจะ พอสแกน ก็จะเป็น member
เอส เอ็ม อี D Bank
ครับแล้วแพลตฟอร์มก็จะเก็บ record
เพื่อเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ
ก็จะมีการประชาสัมพันธ์งานพัฒนา
เจ้าหน้าที่ของ เอส เอ็ม อี D Bank ที่จะ
นะฮะแล้วก็ประวัติการอบรมก็จะเก็บเป็นแต้มเอาไว้
เข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่จังหวัดชุมพร
อนาคตเนี่ยมันจะคิดไปไกลถึงการเอาแต้มเนี่ยมาลดอัตราดอกเบี้ย
และร่วมนะครับ
เพราะเป็นสกอร์ในการพัฒนา
ถ่ายภาพกับผู้บริหารของเอสเอ็ม
อนาคตจะมีเรื่องลด front end
อี D Bank นะครับ
ลด front end fee
ด้วยค่ะจะมีอนาคตแน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าได้ความรู้ด้วยค่ะเราก็ได้สินเชื่อด้วยเลย
นะฮะ เป็นแพลตฟอร์มที่เก็บข้อมูลนะครับ
สำหรับ เอส เอ็ม อี D Bank วันนี้นะครับเราได้จัดเตรียมนะครับแพลตฟอร์ม ดี เอ็กซ์ Platform นะครับ
ที่นี่มีครบเลยค่ะ
แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า
A กับ M
ดีเอ็กซ์ Platform เป็นแพลตฟอร์มที่ ท่านสามารถ
เบอร์เราเท่าไหร่ปีนี้
เพื่อจะยกระดับสนับสนุนผู้ประกอบการเอสเอ็มอี
จะให้คนสแกนเข้าแพลตฟอร์มเรา
ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการตลาดการจัดการนวัตกรรมเทคโนโลยีและในด้านต่างๆนะครับ
ห้าแสนราย ขอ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 ตัวแทนครับ ใช่จ้ะ
ขอนิ้วโป้งมาหน่อยครับขอนิ้วโป้งหน่อยครับขอนิ้วโป้งหน่อย
เอส เอ็ม อี ดี หน่อยฮะ
พี่เจี๊ยบใส่ด้วยสิ ใส่กันได้หมดนั่นแหละ
อ่ะไปไปไป เชิญท่านประธานท่านอ๋ออุ๊ยหมวกสวยอะ หมวกหมวกสวยมากเลยอ่ะ
นี่มันพิเศษ
เฮ้ยหมวกสวย ท่านจะขอหมวกนะ หมวกสวย
ครับและในลำดับนี้นะครับท่านประธานกลุ่มสเต็กเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับของบริษัท ดี แอนด์ แซด คอนซัลแทนท์จำกัดครับ
เชิญท่านประธานด้วยครับ ใช่ ให้ดูแบบเป็นมืออาชีพหน่อยฮะ
ดูดีดูดีข้างในยังแรอยู่ค่ะ
ยังไม่เดียวถูกแล้ว
ควันขึ้นมากเลยไฟลุกอย่างนี้ดีเลยค่ะ
โอ้ท่าเลย
ตอนนี้สื่อมวลชนและท่านผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับรวมทั้งผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็จะอยู่ที่จุดของการปรุงสเต็กเนื้อเกรดพรีเมียม ที่บริษัท ดี แอนด์ แซด Consultant จำกัดนะครับได้จัดเตรียมขึ้นเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณพิมพ์ภัทราวิชัยกุลรวมทั้งท่านผู้บริหาร ได้ร่วมกันปรุงสเต็กครับ เป็นสเต็กเนื้อเกรดพรีเมียม
เร็วอ่ะใช้ได้เลยครับเร็วนะฮะ
นะครับเป็นของที่ระลึกนำกลับบ้านได้เลยนะครับเรียนเชิญให้คำแนะนำอยู่ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้ของเราทยอยออกไปเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าจะเพียงพอวันนี้เราเตรียมมาถึง
ผมถ่ายข้างนอกนี่คนเดียวพอผมไม่ต้องอะไร
ข้าวไม่เดี๋ยวในร้านแล้วเนี่ย
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ก็ลืมล้างมือ อ๋อมีถุงมือด้วย ต้องใส่ไหมถุงมือ
แย่แล้วตอนนี้ไม่รู้เลย
ตีคนไหน
เพราะว่าเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
ใช่พอไปนาการ
เหมือนกันหมด
แต่ว่าที่เราจะกับที่อยู่ด้วย
โอ้ย ทำมือดีไปกินข้าวเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวค่ะ
ยินดีต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารของประเทศไทยแล้วก็ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับเชิญเชิญด้านนี้เลยครับตอนนี้นะครับทุกท่าน ตอนนี้คือ Cherry Box
ท่านสมมติเข้าไปดูได้
ใช่ครับ จะเป็นการหมุนแบบ rotate ครับสามหมุนสามร้อยหกสิบองศานะครับ เป็นท่านอนครับเอ่อใช่ครับขาชิดมาครับ เป็นท่านอนครับ แล้วโรงงานเนี่ยออกแบบ